วัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ป้าออนสิพาไปเที่ยววัดอรุณเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าไปเรือนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเรือกำลังมา เนี่ยค่ะ กำลังมานะคะ ไปจ้า อ่าเดินทางนำกันพี่น้องค่ะ ค่ะ ไปวัดอรุณเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือบรรยากาศข้างบนบนเรือค่ะ ภาพผู้โดยสารโดย บรรยากาศโดยรอบนะคะพี่น้องจ๋า ป้าออนขึ้นจากท่าเรือราชวงศ์นะคะ สะพานพุทธ สะพานพระปกเกล้านะคะเพื่อนๆ ป้าออนต้องนั่งลง ต้องนั่งลงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสะพานโอ้โหว่ามันสูงส่ำใดเนาะคะ เนี่ยต้องนั่งสะพานพุทธค่ะพี่น้อง เรือแล่นเร็วเร็วพี่น้องจ๋า ถ้ายืนบ่ได้แน่ๆ เรือวิ่งเร็วมากค่ะ นี่ ป้าออนสิไปวัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะ ดูบรรยากาศโดยรอบค่ะ ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ว แล้วไปเจอกันที่วัดอรุณเด้อจ้าพี่น้องจ๋า วัดหลวง วัดกัลยาเนาะพี่น้องเนาะเห็นไหม ใช่ไหมวัดหลวงปู่โต นะคะ ไปนั่นก็จะเป็นทหารเรือใช่ไหมพี่น้อง เนี่ยวัดอรุณฮอดแล้วเดี๋ยวป้าออนไปเก็บภาพกันเพื่อนๆจ๋ามาถึงฮอดแล้วเด้อค่ะนะ นี่ป้าออนพามาถึงฮอดอ่าถึงวัดวัดอรุณนะคะพี่น้องจ๋า มาเที่ยววัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะมาดูบรรยากาศวัดอรุณ ยอดพระปรางที่สวย สูงสวยพี่น้อง เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเฮายางเบิ่งโดยรอบเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศป้าออนมาประมาณช่วง เก้าโมงนะคะเพื่อนๆค่ะนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเนาะ เดินดูบรรยากาศโดยรอบนะคะพี่น้องจ๋า นี่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ริมฝั่งเจ้าพระยาก็จะมีเรือวิ่ง ส่งนักท่องเที่ยวเนาะ สวยงามค่ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศรอบๆก็พามาเที่ยวเนาะพี่น้องเด้อ จะมีนักท่องเที่ยวมาประปรายนะคะตอนนี้ยังจะเช้าอยู่เนาะ เก้าโมงค่ะพี่น้องค่ะเก้าโมงเนาะ นี่แหละก็มาถึง นักท่องเที่ยวก็มีแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ยังเช้าอยู่เนาะ มุมนี้จะสวยมากค่ะเพื่อนๆ นะคะ วัดอรุณนะคะ ไปเดินดูโดยรอบเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดินดูรอบๆเดี๋ยวป้าออนจะพาเข้าไปดูด้านใน จะมีนักท่องเที่ยวอยู่เนี่ยค่ะ เรือบรรยากาศโดยรอบนะพี่น้องเนาะ ของวัดพระปรางตรงนี้ก็จะชัดเจนมาก สวยงามมากค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่จะเป็นจุดที่เขาจะมาถ่ายรูปกันสิ่ง ที่สุด ตรงมุมนี้นะคะเพื่อนๆดูนักท่องเที่ยวนะคะ เราเดินฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดินดูโดยรอบนะคะเพื่อนๆจ๋า วัดอรุณ อ๋อต้องจะมีก่อสร้างอยู่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ป้าออนยังมาเช้าอยู่เนาะพี่น้อง ดูบอนไซสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า บอนไซ อนุสาวรีย์ สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพี่น้องจ๋า ป้าออนอยู่ด้านหลังพระองค์เนาะเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้า
Dollar exchange? อ๋อโอเคโอเค Good. Yeah, yeah. Dollar exchange गर्ने ठाउँले धेरै नजिकबाट हुन्छ यहाँ।
เดินเลาะสนามหญ้าไป ดูตรงริมพี่น้อง เออเมื่อนี้ได้พามีโอกาสมาเที่ยวเนาะเพราะออนหยุดเนาะค่ะป้าออนหยุด ยังบ่ได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งตรงข้ามวัดโพเด้อพี่น้องเด้อ วัดโพวัดพระแก้วค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้าม นี่เนาะ เนี่ย มาสักการะพระองค์ด้วยกันนะคะ นี่พระองค์ เลิศล้านภาลัยนะคะพี่น้องค่ะ นะแล้วมองเข้าไปตรงยอด ยอดพระปรางนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยค่ะ อากาศโดยรอบก็จะสวยงามนะเพื่อนๆเนาะ เก่าแก่เนี่ยของเก๋ง สวน เก่าแก่สวยงาม โอ้ยดูต้นกะเพราพี่น้องค่ะ กะเพรา นักท่องเที่ยวกำลังมาถ่ายรูปกัน มุมนี้จะสวยเพื่อนๆ เดินเข้าไปนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าข้างในกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เข้าไปเบิ่งในวัดเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องจ๋าวันน่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเนาะ เข้าไปข้างในไปเบิ่งด้านในแล้วป้าออนสิพาไปลอด ไปลอดอ่าอีหยังอะค่ะพี่น้องไปลอดที่แบบเพิ่นบอกเป็นมงคลมงคลอ่ะนะที่ใครไปใครมาก็มาลอดใต้ ของเจดีย์ใช่ไหมของ เนาะพี่น้องเนาะสวยค่ะ มุมนี้ก็สวยพี่น้อง ไปย่างไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อป้าออนก็สิพาวนไปวนมา ไปเดี๋ยวขอไปในโบสถ์นำกันค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยเด้อข้างในเด้อป้าออนสิพามาลอดเตียง ลอดพระแท่นนะคะลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์โอ้ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เนาะนี่เดี๋ยวเด้อป้าออนพาเก็บภาพ นะคะเก็บภาพของพระองค์เนาะเอาภาพสวยๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆก่อนนะคะเดี๋ยวป้าออนสิพาลอดเตียงเนาะพี่น้องเนาะ ลอดพระแท่น เออคำสักการะพระองค์ท่านนะคะ นี่เด้อพี่น้องจ๋าพระเจ้าตากสินมหาราช มีคำบูชาพระองค์ด้วยนะคะ คำเนาะกล่าวคำถวายสักการะนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่านนำกันเด้อค่ะเด้อแล้วก็สักการะพระองค์ สักการะพระองค์ด้วยกันนะคะ ไปจ้าเดี๋ยวป้าอรพา สักการะพระองค์เนาะ นะคะเด้อ เนี่ยถวายพระองค์ท่านโดยรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะคะฝั่งนี้ก็จะมีพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ด้วย เนาะ สวยค่ะเพื่อนๆดูข้างบน ไปค่ะ เดี๋ยวไปลอด ไปลอดพระแท่นด้วยกันค่ะพี่น้องจ๋า ไป เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้าลอดน้ำกันพี่น้อง นี่นะคะลอดพระแท่นตรงนี้นะคะ เป็นสิริมงคลเสริมดวงนะพี่น้อง พระแท่นสมเด็จ นี่นะคะ ไปจ้า ไปลอดน้ำกันพี่น้องจ้า ป้าอ่อนพาทุกท่านมาแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคดีนะคะทุกท่านค่ะสิริมงคลเนาะ เผื่อทุกท่านแล้วนะคะ เข้าด้านในกันนะคะ เข้าไปดูพระปราง ขึ้นด้านบนกันเนาะพี่น้องเนาะ เรามาถึงแล้วค่ะลอดพระแท่นเราก็ลอดแล้วเนาะเพื่อเป็นสิริมงคล ไปค่ะ ขึ้นข้างบนเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวป้าอ่อนพาขึ้นไปเบิ่งข้างบน ก็จะเห็นภาพรายล้อมต่างๆ ไปขึ้นด้านบนกันอีกแล้วพี่น้อง ไปจ้ะขึ้นด้านบนด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ เด้อพี่น้องจ้ะป้าออนพาขึ้นมาบนข้างบน ด้านบนที่ใครไปใครมาจะขึ้นมาถ่ายรูปกันเนาะ เป็นบริเวณ ก็จะเดินขึ้นไป แล้วก็เดินรอบๆนะพี่น้องเนาะ ไปเดินรอบอากาศดีดีมันนี่ป้าออนมา เดินรอบนะคะป้าออนพาเดินรอบเด้อพี่น้องเด้อ ชมบรรยากาศทุกซอกทุกมุมนะคะเพื่อนๆจ้ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะ โดยรอบนะคะ บรรยากาศโดยรอบของวัด วัดอรุณค่ะพี่น้องค่ะ
Ayusin mo yan, bisa mo. Hindi mo kuha yan. Bisa mo, ang dami yung sa...
จ้ะอีกฝั่งนะคะเพื่อนๆจ้ะเดินโดยรอบ รอบแล้วจ้ะป้าออนสิพายางรอบๆเลย วันนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้อากาศดีมากเดี๋ยวป้าออนพามาย่างเนาะพี่น้องเนาะ กำลังดีเลยลมแรงเย็นสบายค่ะพี่น้องค่ะ รอบโดยรอบ ค่ะทุกท่านค่ะ เดินรอบเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญมาฝากน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ไปลอดพระแท่นก็ไปลอดมาแล้วนะคะขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี ปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะพี่น้องเนาะ สิ่งใดที่เราทำด้วยกันแล้วมีความสุข ก็เผื่อทุกท่านด้วยนะคะ ไปจ้ะ สวยค่ะ มาถึงอีกฝั่งตะวันออกเด้อพี่น้องเด้อฝั่งที่ป้าออนขึ้นมานะคะ นี่แหละลมเย็นสบายพี่น้อง ดูนะคะมีทางลงค่ะ เป็นพระปราง ตัวนี้มีเสียง เจอสิ่งนี้ก็ขอให้โชคดีสาธุสาธุนะคะทุกท่านจ๋า โอเคแค่ก่อน Strong wind พี่น้องค่ะลมแห้งแห้ง ป้าออนกับพยายามพาพาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศอันนี้อีกองค์หนึ่งนะคะ ฟังอีกองค์อันนี้จะมีทรงม้าเนาะ เห็นป่ะพี่น้อง โน่นนะคะฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นวัด วัดโพธิ์เด้อพี่น้องเด้อ ตรงข้ามเยื้องๆนู้นนะคะเรามองเห็นไกลๆ แม่น้ำเจ้าพระยาวัดโพธิ์ โน่นนะคะพี่น้องค่ะฝั่งตรงข้ามแล้วเนาะ เนี่ยพระอะป้าออนพายางเมืองรอบๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สักการะแล้วก็เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ เสน่ห์ของวัดโพเนาะพี่น้องค่ะไปวัดอรุณค่ะพี่น้อง เสน่ห์และความสวยงามเก่าแก่ของวัดอรุณ อีกครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋านี่บันไดขึ้นจะสูงมากเนาะ นะคะ ช้างสามเศียรนะคะทรงช้างสามเศียร เพื่อนจ๋าในข้างล่างก็ นี่เนาะ ภาพฝาผนัง อีกองค์นั้นก็นะคะเพื่อนๆ นะคะ จ้ะก็เอาความสวยงามมาฝากนะคะเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะ ไปเจอกันตรงไหนกะเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวหมองไหนอีกเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะเจอกันเนาะ ที่วัดโพเออวัดอรุณ <laughs> ป้าออนเว้าผิดอีกแล้วพี่น้องจ๋าวัดอรุณนะคะ ความสวยงามของวัดอรุณค่ะพี่น้อง เดินดูบรรยากาศโดยรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นะคะสวยงาม พี่น้องค่ะเนาะคือความสวยงามของวัดอรุณเด้อพี่น้องจ๋า ก็มาเที่ยวกันได้นะคะเพื่อนๆจะ มื้อนี้ป้าออนพอดีมีเวลาว่างแล้วค่ะเนาะก็เลยพามาเที่ยวกันพี่น้อง นี่แหละมาเที่ยว วัดอรุณนำกันค่ะพี่น้องค่ะ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะเพราะว่าป้าออนมาช่วง ช่วงประมาณ แปดเก้าโมงเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเย็นสบายค่ะมื้อนี้ บ่ร้อนไหมพี่น้องจ๋า ความสวยงามเด้อพี่น้อง ออนก็เอาคลิปประมาณนี้มาฝากเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันในนะคะเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ยลอดพระแท่นเราก็ไปลอดมาแล้วนะคะ พี่น้อง นี่แหละ มีเวลาว่างเราไปไสเราก็ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พากันไปท่องเที่ยวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำๆรวยๆเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าเราสิไปเที่ยวไส จะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า